เอาอีกแล้วบ่อ๊อด มึงบ่เบื่อบ่
เอา โดนโดนกิน มื้ออื่นเงินนั่นก็ออกอะละมื้อนี้กินฉลอง <laughs> หมูกระทะครับพี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้ก่อไฟเองนะ เนี่ย บรรยากาศหนาวๆสดร้อนๆนั่นตัว โดนโดนกินเทื่อดอก อันนี้ก็เก็บเงินเจแลบร้อยหนึ่ง กิ่งร้อยหนึ่งก็ออกแค่ร้อยเดียว <laughs> ช่วงนี้ออกผู้เดียวบ่ได้ มา มันหมูสามสันมาพี่น้อง นี่ มื้อนี้ meeting อยู่บ้านครับ วันอาทิตย์นะครับเนาะ เดี๋ยวอีก หนึ่งวันกับเท่าไหร่ชั่วโมง เงินเดือนก็ออกกันละพี่น้อง เงินทอนก็ออกกันละ เอ้า สามสันอยู่ไสวะ
ขาวขาวอะ
นะ
อันนี้ไปซื้อใส่
อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ สามสันอยู่ไสวะ มาเด้อพี่น้อง หมูกระทะนะครับเนาะ โอ้โห เดือนนี้กินจักเทื่อวะ ป๊าด แต่กับสุกมืออีหลีล่ะ <laughs> มานี่เฮียงหนาหนาววันนี้พี่น้อง เฮียงหนาหนาว หมูกระทะนี่ ต้องเฮ็ดอันพันธมิตรไปกับร้านหมูกระทะนะนี่ ซื้อสอง เครื่องราคาเทื่อที่สามได้บ่ <laughs> อ่ะ แหมแล้วพี่น้อง ร้องตอนแรกครับ นี่ โอ้โห แซ่บมากอ่ะ เขาไปหากินหมูกระทะอยู่ใส่ดีวะ กินอยู่บ้านนี่แหละ อื้อหือ มื้อนี้กินได้พี่น้อง เพราะว่าเก็บตังค์คนละร้อย <laughs> ถ้าข่อยผู้เดียวน่ะ น่าจะกินบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่า เงินทอนออกอันวันนั่นอีกสองมือพุ่นน่ะ อันออกนะครับเนาะ เก็บคนละร้อยไปก่อน อุ้ยแซ่บจัดจ้านมากเลยมื้อนี้ บรรยากาศหนาวๆ หมูกระทะฟินๆ แซ่บโซตายครับพี่น้อง
ไปก็เบิดละ